สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราก็จะมาส่อง ความรู้สึกพ่ายแพ้ใด ที่แอปเบลกำลังจะได้รับนะคะมาส่องความรู้สึก ของแอปเบลนะว่า เกิดความรู้สึกพ่ายแพ้อย่างไรเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้าเราหลายๆคน ใครยังไม่ได้ฟังคลิปเมื่อวานไปฟังก่อนนะคะ คลิปมาใหม่อีกแล้ว Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Libra ราศีตุลธาตุลม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภ ธาตุดิน Aries ราศีเมษธาตุไฟ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราหลายๆคน นะคะ รักสามเศร้าเราหลายๆคนมี 2 19 1 7 4 18 9 แล้วก็ 26 นะคะ inner จัดเต็มทำคลิปแอปเบลนะคะ เห็นพระสมาชิกบอกว่าชอบมากคลิปแอปเบล <laughs> มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราไงเราก็เลยชอบ นะคะ เรื่องไหนไม่เกี่ยวกับเราเราก็อย่าไปยุ่งนะคะ มาฟังที่มันเกี่ยวกับเราดีกว่า <laughs> นะ เรามาดูก่อนนะคะ แอปเบลเนี่ยนะความรู้สึกของแอปเบลที่เขาเคยรู้สึกว่าชนะคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร คุณเคยรู้บ้างไหมนะคะว่าแอปเบลรู้สึกว่าชนะคุณเรื่องอะไร มาดูซิ ส่องความคิดความรู้สึกของแอปเบลในอดีต แอปเบลคิดว่าเขาชนะคุณเรื่องอะไรนะจ๊ะ ฟังแล้วไม่กรี๊ดไม่ปรี๊ดนะคะ แอปเบลเขาชนะคุณเขาบอกว่า ตั้งแต่ที่เขาแบบ อดทนรอมาตั้งนานอะนะกว่าจะได้ คนรักของคุณมาเนี่ยรู้ไหม เลือดตามันแทบกระเด็นกระดอนกระเด้งนะคะ แล้วก็อดทนรออุตส่าห์ทำตัวแบบ น่ารักนะเอาอกเอาใจคนรักของคุณทั้งที่รู้ว่า ตอนนั้นน่ะคนรักของคุณนะคะยังไม่ได้เชื่อใจ ยังไม่ได้ไว้ใจแอปเบลสักเท่าไหร่เลยแต่แอปเบลก็ต้องทำดีนะคะเอาอกเอาใจเสียงออดเสียงอ้อนคนรักของคุณ นะคะเพื่อที่จะให้คนรักของคุณเนี่ยปรนเปรอแอปเบล นะคะหรือว่าแอปเบลเนี่ย คืออยากได้คนรักของคุณมาก นะคะ ก็ทำตัวน่ารักนะคะ พูดว่านอนสอนง่ายนะคะ แล้วก็นะ Queen of Cup เนี่ยนะเสียงออดเสียงอ้อนเสียงหวานทำตัวเป็นแม่ศรีเรือน ที่น่ารักจิตใจดีนะเป็นผู้หญิงที่ชอบตักบาตรทำบุญ นะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ภายในใจของแอบเบลก็มีความกลัวอยู่ กลัวว่าคนรักของคุณจะกลับมาหาคุณไง นะคะ สิ่งที่ทำได้สิ่งเดียวณช่วงเวลานั้นที่แอบเบลอยู่กับคนรักของคุณก็คือทำนะคะตะบี้ตะบันทำ นะคะ เนี่ยเจ็ดคทาคือทำแม้จะฝืนความรู้สึกนะ เหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนก็ต้องอดทน เพื่อให้ได้ครอบครองคนรักของคุณมาสามดาบเนี่ยรู้ทั้งรู้นะคะ เขา มีคู่อยู่แล้ว เขานั้นตัดใจแน่แนวเขามีครอบครัวอยู่ มีคุณอยู่ มีลูกนะคะ แต่งงานมีครอบครัวแล้วแอบแบลก็ยังอยากได้ นะคิดว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นคู่รักของตัวเอง อุตส่าห์ดันด้นหากันจนเจอนะคะกว่าจะเจอคนที่ชอบคนที่ใช่เนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ มันมาเจอคนที่แซ่บอีกนะคะ ก็เลยทำให้แอบแบลแบบพยายามเปย์ทุกอย่าง นะเปย์เวลา เปย์เงินเปย์ทอง เปย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้อะนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้คนรักของคุณ แน่นิ่งนะคะ เป็นแตงเผาตุยอยู่กับแอปเบลเปย์แอปเบล แอปเบลอยากได้อะไรแอปเบลได้หมดจากคนรักของคุณส่วนคุณ นะคนรักของคุณก็ไม่กลับไปให้อะไรคุณเลย แม้แต่นิดเดียวนอนนิ่งอยู่กับแอปเบลนะคะ แล้วก็แอปเบลก็มีความรู้สึกสบายอกสบายใจที่ได้แย่งชิงคนรักของคุณมานะนอน ตีพุงเลยนะคะ แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่นะ กลัวว่านะคะเมื่อไหร่ที่ตัวเองเนี่ยนะทำตัวน่าเบื่อหน่ายงี่เง่า เดี๋ยวคนรักของคุณก็จะกลับไปหาคุณฉะนั้นนะก็ต้องทำตัวสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย นะคะนี่คือสิ่งที่แอบเบลรู้สึกนะก็ได้ครอบครองคนรักของคุณไป แต่ก็ไม่วายที่จะรู้สึกกลัวอยู่นั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะชนะเลยทีเดียวแหละ นะคะ เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยนะคะ เวลาไหนก็ได้ ถ้าเผื่อคนรักของคุณยังไม่ถูกอกถูกใจแอปเบลก็อาจจะกลับไปหาคุณได้ นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ความพ่ายแพ้ใดที่แอปเบลนะ รู้สึกกำลังรู้สึกตอนเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยสิ สถานการณ์ความสัมพันธ์ ปัจจุบันนะคะ ที่จะทำให้แอปเบล รู้สึก พ่ายแพ้คุณ ปัจจุบันนี้เขาสองคนเป็นยังไง มาดูสถานการณ์ก่อนนะคะ มาดูสถานการณ์ก่อน ใครยังไม่ฟังคลิปเก่าไปฟังก่อนนะคะ สถานการณ์ของเขาสองคน 10 ดาบนะคะ ก็ไม่รู้ใครแหละ 10 ดาบนะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานเหมือนถูกหักหลัง เหมือนถูกแทงข้างหลังเลยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาอยู่กินด้วยกันมา เหมือนถูกแทงข้างหลัง นะ เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อน ตอนเห็นเธอกับเขา โอ้ยมันเจ็บ ไม่เบา อยากดิ้นตุย นะคะ นี่คือพลังงาน 10 ดาบ แล้วก็ The Emperor Nine of Pentacles 8 ดาบนะคะ บอกใครไม่ได้ The Magician นะคะ แล้วก็ 3 คทา Nine of Cups Two of Swords Ace of Wands นะคะ แล้วก็ 1 ดาบนะคะ พลังงาน 10 ดาบเนี่ย เหมือนมีใครบางคนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแอปแบลหรือว่าคนรักของคุณแหละ เจ็บปวดถูกแทงข้างหลังนะคะ ทุกข์ทรมานใจเสียอกเสียใจ และ The Emperor เนี่ยนะคะ มีการที่แบบ ทนเก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะ แม้จะเจ็บปวดทุกข์ใจเสียใจแค่ไหน แต่ก็ต้องทนต่อไป นะคะ เพราะว่าเป็นผู้นำของครอบครัวไง เพราะว่าจะต้องดูแลรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง สภาวะผู้นำเนี่ยบอกใครไม่ได้นะ ก้ำกลืนฝืนทน นะคะ ยอมรับชะตากรรม ยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็เลือกแล้วนี่ นะ ก็เลือกมาแล้ว นะคะ ก็ต้องยอมรับนะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทน นะ อดทนดิ้นรนนะคะ กัดก้อนเกลือกินก็ต้องทน นะ 8 ดาบบอกใครไม่ได้ นะ บอกไม่ได้เดี๋ยวอาย นะ เดี๋ยวคนอื่นมารู้อับอายขายขี้หน้าประชาชี The Magician จะทำทุกอย่างเลยนะ เวทมนต์คาถา ไปมูเตลูนะคะ สายมูเข้าละ นะคะ ไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลวงพ่อกรวยช่วยลูกด้วย นะคะ ณเมตตามหานิยมก็ว่าไป The Magician ทำทุกอย่างนะ ให้ สิ่งที่ต้องการมันประสบความสำเร็จ รอคอยมีการวางแผนด้วย นะ คิดทบทวนไตร่ตรองให้ละเอียดก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงแรงไป Knight of Cups เนี่ย ต้องทำให้นะฝ่ายตรงข้ามเห็นอกเห็นใจ นะคะ เอ็นดูใส่ใจดูแลเราอย่าทิ้งเราไป นะ อย่าปล่อยเราไว้คนเดียว นะคะ ภาระความรับผิดชอบต่างๆ จะเป็นของเราหมดอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะ นะ อย่าทิ้งฉันไปนะ อยู่กับฉันก่อน นะ ฉันน่าสงสารนะ ฉันแบบฉันทำได้ทุกอย่างนะคะ นี่คือความรู้สึกของคนที่ เกิดสภาวะ10ดาบ 2ดาบก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สิ่งที่รั้งไว้เนี่ย สิ่งที่ดึงไว้ สิ่งที่ไขว่คว้าไว้เนี่ย โอกาสหน้ามันยังพอที่จะแบบ ลืมตาอ้าปากได้ไหม เพราะว่า8คทามีความหวังนะว่า จะพัฒนาหรือว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง ไม่ใช่เป็นอยู่แบบเนี้ย ไม่ใช่แบบจมกันอยู่แบบเนี้ยนะ พากันนะเดินไปในขี้โคลนขี้เลนกันอยู่แบบนี้นะ ชีวิตกันจะแบบย่ำอยู่กับที่แบบนี้ไม่ได้ สักวันหนึ่งต้องมีสักวันต้องมีสักวัน นะคะ ที่เขา นะใครคนใดคนหนึ่งนะ จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเราบ้าง เพื่อคนในครอบครัวบ้าง เราจะได้มีชีวิตที่สุขสบายบ้าง นะ เราจะได้ความสุขที่ดีนะ เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราต้องการ นะ Ace of Swords เนี่ย1ดาบเนี่ย เชื่อนะ เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ว่านะ สักวันหนึ่งความดี สักวันหนึ่งความถูกต้องนะคะ จะเข้าข้างเรา เขาจะเห็นอกเห็นใจเราบ้าง นี่คือความรู้สึกของใครบางคนนะคะ สถานการณ์แย่นะ เหมือนเหนื่อยคนเดียว เหมือนลำบากคนเดียว เหมือนทนทุกข์ทรมาน เหมือนเจอวิบากกรรมชะตากรรมมาตลอดชีวิตเลย นะคะ ความสุขไปไหนก่อน ไม่เคยเห็นความสุขเลยนะ10ดาบมาใบแรกเนี่ยก็คือแบบตั้งแต่แรกเลยอะนะลำบากแต่แรก ขอบอกนะคะลืมความสุขไปแล้ว ความสุขไม่มีแล้วนะ เรามาดูกันความพ่ายแพ้ใด ที่แอปเบลกำลังจะได้รับนะ เขารู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้มาก ที่เขาเลือกสิ่งนี้มานะคะ ความรู้สึกพ่ายแพ้ของแอปเบล 9คทาเหมือนเดิม นะคะ มันก็ยังเหมือนเดิม นะ มันยังเหมือนเดิม 9คทาเนี่ยตั้งแต่อดีตนะคะ สถานการณ์อดีตจนมาถึงปัจจุบัน นะ จะทำดีแค่ไหนนะ จะยัดเยียดนะสิ่งดีๆให้แค่ไหน ใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่เคยจะคิดเห็นถึงความดี นะคะ ปฏิบัติพัดวีนะคะ เรียกได้ว่า ทำดีก็แล้ว ทำชั่วก็แล้ว นะ แต่ใครคนหนึ่งก็คือแบบไม่อะ ไม่เคยเห็นความดีเลย นะคะ คืออยู่ในความรู้สึกที่แบบก็อยู่ไปสินะคะ อยากอยู่ก็อยู่ไปสิ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อยากทำก็ทำไปสินะ นี่คือความรู้สึกของใครคนหนึ่งที่แบบทำดีแล้วไม่เคยได้ดี นะคะ เอาอกเอาใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เคยเห็น นะคะ นี่คือความรู้สึกของ เหมือนจะเป็นความรู้สึกของแอบเบลเนาะ ที่เอาอกเอาใจคุณทุกอย่างปฏิบัติพัดวีทุกอย่างปนเปรอนะคะทั้งบนเตียงนะทั้ง ในครัว นะแล้วก็ทำทุกอย่างเลยนะจนแบบจะไม่เหลืออะไรแล้วอะนะคะจากที่เคยร่ำรวยจากที่เคยกินหรูอยู่สบายจากที่เคยแต่งตัวสวยดูดีมีเสน่ห์ตอนนี้นะ มันก็นะขึ้นชื่อได้ว่าเป็นภรรยาตัวจริงแหละ นะเป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของคนของคุณแหละแต่ไม่เคยเลย นะได้มาเนี่ยไม่เคยได้รับความรัก นะคะฉันต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอดเลยฉันเหนื่อยตลอดเลยเธอ นะฉันต้องปลุกเร้านะ ความรู้สึกนะความสงสารตลอดเลยนี่คือความรู้สึกของแอปแบลนะ จากที่เคยเป็นตัวสำรองได้เป็นตัวจริงก็ยังเหมือนเดิมอะ ความรักก็ไม่เคยได้ นะคะไม่เคยได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนไปเลยไม่ว่าจะเป็นเงิน นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆนะมีแต่ให้ นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของแอปแบลหมดเลยบ้านรถที่ดินอะไรอะทรัพย์สมบัตินะแล้วแอปแบลก็ มีการที่แบบ ขาย <laughs> หรือว่าเพื่อที่จะนำเงินมาปรนเปรอคนรักของคุณ แต่ก็ไม่เคยอยู่ในหัวใจนะ แต่ไม่เคยแบบจะได้รับคำชม หรือว่าไม่เคยอยู่ในหัวใจก็ไปรักคนที่เขาเห็นแก่ตัวไง ไปรักคนที่เขานะคะเขาเห็นแต่ความสุขส่วนตัวเขาเองอะ่ะ พวกเธอก็ไปปฏิบัติผัดวีเขาอ่ะนะไปปรนเปรอร่างกายให้กับเขา นะคะไปเสียเวลาหุงหาอาหารทำกับข้าวให้กับเขาคนที่เขารักตัวเองน่ะ เขาไม่เคยเห็นใครดีนะมากกว่าตัวเขาเองหรอก นะเขาไม่ทำมาหากินอะไรหรอกนะคะเงินเดือนที่เขาได้มาเนี่ยก็คือแบบไปปรนเปรอตัวเองไปกินไปเที่ยวไปสังคมไปดื่ม นะคะหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้ นะนี่คือความรู้สึกของแอปแบลที่รู้สึกต่อคนรักของคุณ รู้สึกแพ้มาก รู้สึกไม่เคยได้อะไรเลยอ่ะรู้สึกไม่เคยมีหน้ามีตาไม่เคยได้เป็นเกียรติทางสังคมเลยไม่เคยได้รับความรัก นะคะหัวใจของคนรักของคุณไม่รู้ไปอยู่ที่ใครนะ รู้สึกว่านะคะก็เห็นแอปแบลเป็นเหมือนกับคนที่ระบายความต้องการทางอารมณ์เท่านั้นแหละ นะคะแล้วก็เห็นแอปแบลเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนหุงหาอาหารให้กิน แต่ไม่เคยมอบความสุขกับแอปแบล ไม่เคยทำให้แอปแบลมีความสุขหรอกแอปแบลต้องเริ่มก่อนทุกที แอปแบลต้องทำกับข้าวก่อนแอปแบลต้องให้เงินก่อนแอปแบลทำทุกอย่างเหนื่อยสารพัดเหนื่อยนะคะ แล้วแอปแบลมีความรู้สึกว่าแล้วฉันจะเอาแกมาทำไมวะเนี่ยนะคะมาสร้างครอบครัวให้ฉันลำบากทำไมเนี่ยแล้วฉันก็มีลูกเนี่ยแล้วฉันก็มีภาระเนี่ย นะเหมือนฉันมีลูก 2-3 คนเลยนะคะลำพังตัวฉันคนเดียวเนี่ยฉันมีความสุขนะเอาตัวรอดได้ แต่พอนะคะคิดว่าได้คนรักของคุณไปไม่เคยที่จะยื่นอะไรดีๆให้กับแอปแบลอะ รายได้ การเงินนะคะ คนรักของคุณเนี่ยมีแต่ปรนเปรอหาความสุขใส่ตัวเองอะนะคะ มีแต่แบบทำอะไรเพื่อตัวเองทุกอย่างเลยนะทำเหมือนกับเอาหน้าเอาตาตัวเองทางสังคม นะคะ แล้วก็คือเหมือนกับแอ๊บแบ๊วเนี่ยไม่สวยไง ไม่อยากจะเชิญออกไปสังคมด้วยดูไม่มีสง่าราศี คนรักของคุณรู้สึกว่าแอ๊บแบ๊วไม่มีสง่าราศีนะ The Star in Reverse เนี่ย ไม่อยากจะเชิญไปออกสังคมนะ แต่งตัวมอซอโอ้ย นะ แล้วก็เลยทำให้คนรักของคุณเนี่ย ไม่เอาอ่ะฉันไม่ให้ไปอยู่บ้านแหละดีละ ดูแลลูกทำกับข้าวซักผ้า นั้นดูแลครอบครัวนะคะ อยู่บ้านไม่ต้องไปกับฉันหรอกฉันไปคนเดียว นี่คือสิ่งที่คนรักของคุณทำกับแอ๊บแบ๊ว นะคะ ก็ไม่สวยนะ <laughs> โลกก็ไม่เอ็นดู โลกก็ไม่รักแหละนะคะ ถ้าสวยแล้วก็หน้าตาดีนะ โลกก็จะใจดีกับเธอ แต่เผอิญว่าแอ๊บแบ๊วเธอไม่สวย โลกก็เลยไม่ใจดีกับเธอนะแอ๊บแบ๊ว นะคะ นี่คือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ และ แอ๊บแบ๊วก็ยังเอาอกเอาใจคนรักของคุณต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คนรักของคุณเนี่ย อนาคตข้างหน้าเนาะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมองว่าฉันเป็นคู่รักเป็นคนรัก นะ เธอไปไหนไม่รอดหรอก เธอต้องอยู่กับฉัน แอ๊บแบ๊ว นะคะ แอ๊บแบ๊วคิดแบบเนี้ยนะคะ ฉันทำดีทุกอย่างเพื่อเธอขนาดนี้ ไม่มีใครทำดีให้กับเธอเท่าฉันอีกแล้วนะคะ แอ๊บแบ๊วทำดีเพื่อหวังในเรื่องของการเงิน หวังในเรื่องของผลประโยชน์ในอนาคตข้างหน้า หวังเงินวัยเกษียณ หวังทรัพย์สมบัติเงินทองของคนรักของคุณมันมีให้หรือเปล่าก่อน <laughs> นะคะมันทำพินัยกรรมให้ไว้หรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่แอ๊บแบ๊วหวังน้ำบ่อหน้า นะคะ ปัจจุบันนี้กินอะไร กินข้าวกับอะไร กินข้าวคลุกเกลือเหรอ นะ ดูสิแบบแปดดาบเนี่ย คือทำงานหาเงินดูแลคนในครอบครัวนะคะ ตัวเองไม่เคยมีเวลาที่จะซื้อครีมซื้ออะไรมาบำรุงตัวเองเลยเนี่ย หวังน้ำบ่อหน้าจะได้ไหม นะเขาไม่เคยเห็นความดีแอ๊บแบ๊วเลยนะ คนรักของคุณเนี่ยนะคะ แอ๊บแบ๊วรู้สึกแพ้ นะแม้แอ๊บแบ๊วจะได้ครอบครองคนรักของคุณมา แต่แอ๊บแบ๊วรู้สึกแพ้ กับการที่แบบ ทุ่มเททุกอย่างอ่ะมันได้แค่นี้เหรอ มันได้แค่ตัวกับหัวใจเนี่ยเหรอนะคะ นี่คือสิ่งที่แอ๊บแบ๊วรู้สึกนะคะ แอ๊บแบ๊วแม้จะชนะคุณได้นะ แอ๊บแบ๊วแม้จะรู้สึกว่าได้ครอบครองคนรักของคุณนะ แต่แอ๊บแบ๊วกลับมีความรู้สึกว่าคุณต่างหากล่ะ ที่เป็นคนที่แบบมีความสุขอ่ะ คุณต่างหากล่ะ เป็นคนที่ได้รับชัยชนะ ไม่ใช่แอ๊บแบ๊ว ที่เหนื่อยสารพัดจะเหนื่อย นะคะมีไม้เด็ดอะไรงัดออกมาใช้จนหมดกับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ คือทำทุกอย่างอะทั้งที่แบบ ผู้คนน่าที่จะมีการบอกแอบแบลแล้วนะ ว่าไม่ควรที่จะแย่งคนรักของคนอื่นมาระวังวิบากกรรมนะชะตากรรมชีวิตเนี่ยอย่าล้อเล่นนะศีลข้อ3เนี่ย นะคะเจอหนักนะ ไม่ตุยก็คางเหลืองนะเธอ นะคะวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตเนี่ย ในขณะที่ตัวของคุณนะกำลังเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแต่แบ๊วกลับตกต่ำย่ำแย่ ได้ครอบครองคนรักของคุณไปแบ๊วต้องเหนื่อยสารพัดจะเหนื่อย นะผู้คนก็แบบติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีเกลียดชัง นะคะไม่มีหน้ามีตาทางสังคมเลย พอสังคมรู้ว่าแอ๊บแบ๊วแย่งชิงคนรักของคุณไป โอ้โหเธอคิดว่าเธอเนี่ยได้ครอบครองสามีคนอื่นมาแล้วถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเขามีครอบครัวแต่เขาก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะเธอ แต่เมื่อแอ๊บแบ๊วได้ครอบครองคนรักของคุณไปแต่งงาน นะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองเพื่อที่จะเปิดเผยนะมีหน้ามีตาทางสังคมแต่เธออย่าลืมนะ วิบากกรรม ไม่ได้ตาบอดเหมือนคนในสังคมของเธอนะคะ วิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะนะคะมองไม่เห็นแต่เขามองเห็นพฤติกรรมของแอ๊บแบ๊วตั้งแต่แรกเลยที่เธอต้องการที่อยากจะทำให้ชีวิตของครอบครัวของคนอื่นลำบาก นะตกระกำลำบากนะคะแม้เธอจะร่ำรวยสักแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อเธอไปเจอคนที่พาเธอชิบหายวายป่วงแบบเนี้ย นะคะเธอไม่เหลือหรอก นะเธอจะรวยร้อยล้านพันล้านเธอมีคนไปผลาญเธอเนี่ยนะคะ วิบากกรรมมาในรูปแบบของการที่แบบมองไม่เห็นนะแต่เขาเห็นกรรมที่เธอทำนั่นแหละนะเธอต้องอดทนมากๆแอบแบลนี่คือสิ่งที่จะต้องเจอ นะคะผู้คนต่างที่แบบความลับมันไม่มีในโลกอะ่ะเพราะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ย นะแม้เธอจะพยายามปิดบังแค่ไหนก็ตาม มันก็ต้องมีคนไปขุดคุยไปมองนะไปขุดเรื่องราวอดีตของเธอที่เธอไปแย่งชิงคนรักของคนไปของคนอื่นไปอยู่ดีอ่ะอดทนนะจ๊ะต้องอดทน เพราะว่านะคะวันพระไม่ได้มีหนเดียว ฉะนั้นสิ่งที่เธอได้ไปอ่ะนะคะแม้ตบมือมันข้างเดียวมันไม่ดังเธอก็ร่วมวิบากกรรมทั้งสองคนนั่นแหละแอ๊บแบ๊วนี่คือสิ่งที่จะต้องเจอแอ๊บแบ๊วรู้สึกพ่ายแพ้กับสิ่งที่ได้ช่วงชิงนะคะช่วงชิงคนรักของคุณไปตอนแรกก็คือแบบแกยิ้มยิ้มย่องในใจแหละก็ฉันรวยนะคะก็ฉันแบบจะเป็นคุณนายแล้วเนี่ยนะฉันมีเงิน นะเดี๋ยวพอได้ครอบครองคนรักของคุณไปเดี๋ยวก็มีหน้ามีตาเดี๋ยวเขาก็เชิดชูยกยอปอปั้นฉันนะเขามอบความรักให้กับฉันเธอ นะเขารักตัวเอง เขารักความสุขของตัวเองเขาเห็นแก่ตัวเผอิญว่าเธอ ไปเจอคนที่แบบเขาไม่มีความรับผิดชอบ นะคะเขาไม่มีปัญญาที่จะดูแลคนในครอบครัวลูก นะคะเขาไม่รับผิดชอบนะคะแล้วอย่าหวังเลยว่าเมื่อเขาไปอยู่กับเธอถ้าเงินเธอหมดทรัพย์สมบัติเธอหมดเขาจะรับผิดชอบเธอเขาก็อยู่ไปวันๆเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปหาใครแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามองหาคนที่แบบ เขาพึ่งพาได้เขาก็จะทิ้งเธอเหมือนกัน นะคะนี่คือสิ่งที่จะต้องยอมรับหรือว่าเขาจะเกาะเธอกินไปจนตุยนะคะไม่รู้เธอจะตุยหรือเขาจะตุยแต่เธอก็ต้องนะคะเพราะด้วยความรักของเธอความรักมันกินไม่ได้มันก็ต้องกินนะคะมันกินโรยเกลือมันก็ต้องกิน นะคะก็พยายามที่จะดูแลกันไปแหละสองเหรียญเนี่ยประคับประคองกันไป นะคะนี่คือสิ่งที่แอบเบลจะต้องเจอรู้สึกพ่ายแพ้เนาะแต่ก็ต้องพายเรือไปอะนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ ส่วนมากจะหนักหน่อยนะ10คทามาเลยเหนื่อยนะลำบาก นะกับการที่แบบมีครอบครัวกับการที่มีภาระ นะคะ ถ้าแบบไม่มีเงินเก็บนะสัก10 ล้านเนี่ยนะคะเพื่อที่จะดูแลคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายของตัวเอง นะคะเวลาที่สามีคนรักไม่ได้ช่วยเหลือเนี่ยนะคะลำบากนะคะต้องมีอาชีพนะทุกคนแม้จะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วเธอก็ต้องมีอาชีพประจำเธอต้องมีงานประจำเธอต้องมีรายได้ที่พอที่จะดูแลลูกที่เกิดมานะคะจะลำบากมากๆนะคะลูกเกิดมาไม่พอนะไอ้ผัวที่ยังอยู่เนี่ยสินะคะเมื่อไหร่จะตุยนี่คือสิ่งที่แอบเบลคิดนะรู้สึกพ่ายแพ้ รู้สึกกับความเหน็ดเหนื่อยรู้สึกกับการที่ต้องรับผิดชอบนะคะหุงหาอาหารทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าอยู่บ้านไม่มีตังค์ใช้อยู่บ้านก็คือแบบ คุ้ยเขี่ยหาอาหารตามภาษาไก่เอยไปวันๆนะคะมีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่ก็จะขายไป นะขายเพื่อที่จะเลี้ยงดูคนรักให้อยู่นะแม้จะได้ความรักเพียงแค่น้อยนิดก็ตามนะคะแต่แอบเบลน่ะรักคนของคุณมากเลยนะ เปย์คนของคุณมากเลยแม้จะรู้สึกทุกข์ใจเสียใจแม้จะไม่เคยได้รับความรักแม้จะถูกทุบตีแม้จะถูกแบบหักหลังแม้จะถูกทำร้ายแม้จะไม่เคยได้รับความรักเลยนะคะแต่ก็พร้อมที่จะเปย์ นะพร้อมที่จะให้ นะคะจนกว่าคนรักของคุณจะไปนั่นแหละหรือว่านะจนกว่าแอบเบลจะทนไม่ไหวแล้วก็ต่างคนต่างไปนั่นแหละ นี่คือความพ่ายแพ้ที่แอบเบลจะต้องเจอ และเหนื่อยมากๆต้องยอมรับมัน วิบากกรรมไม่ลืมเธอนะคะ แม้คนที่นะคะถูกแอบแบลทำเนี่ยจะลืมหรือว่าให้อภัย แต่วิบากกรรมชะตากรรมนะคะ เจ้ากรรมนายเวรไม่ให้อภัยนะคะ ยังวงเวียนยังมีการที่แบบ ทำตามวงจรของกรรมต่อไปอยู่นะต้องชดใช้อ่ะ นะก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะต้องเจออะไรบ้าง นะ ถ้าคุณนะเป็นคนที่ถูกแอบแบล ทำลายทำร้าย นะแย่งชิงหัวหน้าครอบครัวแย่งชิงคนรักไปเนี่ย แอบแบลเจอหนัก นะเจอหนักกว่า คุณเจอแค่ไหนแอบแบลเจอหนักกว่าเป็น2เท่าเป็น10เท่า นะคะ ความเหน็ดเหนื่อยสารพัดนะคะ ทนไหวก็ทน ทนไม่ไหวก็แยกย้ายนะนี่คือสิ่งที่แอบแบลรู้สึกพ่ายแพ้กับการที่ได้ครอบครองอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะคะเอาลงทุนต่อไปได้ไหมลงทุนไม่ได้ นะคะ เอาไปขายได้ไหมแก่แล้วใครจะเอา ประกาศขายสามี นะคะ มันเกาะฉันกินไม่ไหวนะนี่คือสิ่งที่แอบแบลจะต้องรู้สึกพ่ายแพ้นะกับสิ่งที่แย่งชิงไปขอบคุณทุกการติดตามค่ะ